หารบริเวณฝีเย็บ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิพนมมือในท่าเทพนมโดยให้มืออยู่ห่างจากหน้าอกแขนตั้งฉากกับลำตัว ท่าบริหาร ใช้มือซ้ายดันมือขวามือขวาต้านแรงมือซ้ายพร้อมกับดัดปลายนิ้วให้โน้มไปด้านตรงข้ามในขณะดันมือค่อยๆสูดลมหายใจให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจเขม่วท้องขมิบก้นไว้สักครู่ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับค่อยๆคลายมือกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกันระหว่างมือซ้ายกับมือขวาข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สามเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้ปวดท้องและข้อเท้าและแก้ลมปวดศีรษะ ท่านี้เมื่อฝึกอย่างต่อเนื่องทำให้การเคลื่อนไหวของข้อไหล่เป็นไปด้วยดีและเมื่อฝึกได้ครบชุดเป็นการบริหารไหล่คออกท้องและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตที่ศีรษะและแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิมือทั้งสองข้างประสานกันประมาณระดับอกห่างจากอกหนึ่งฝ่ามือ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับค่อยๆชูมือเหนือศีรษะแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหูกลั้นลมหายใจสักครู่พร้อมกับดัดมือประสานกันเหนือศีรษะให้หงายขึ้น ผ่อนลมหายใจออกพร้อมๆกัน ค่อยๆวาดมือทั้งสองข้างออกจากกันไปทางด้านหลัง ค่อยๆงอแขนกำมือมาวางไว้ที่บั้นเอวทั้งสองข้าง สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมใช้กำปั้นกดบริเวณเอวทั้งสองข้าง กลั้นลมหายใจสักครู่พร้อมกับกดเน้น ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับคลายการกดกำปั้นเลื่อนตำแหน่งที่กดไปทางกลางหลังทีละน้อยจนกำปั้นชิดกันที่บริเวณกลางบั้นเอวทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สี่เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้ลมเจ็บศีรษะและตามัวและแก้เกียดเป็นท่าที่ใช้กันบ่อยคือบิดขี้เกียจ โดยประยุกต์ให้เคลื่อนไหวครบทุกด้านทั้งซ้ายขวาหน้าและยกสูงเหนือศีรษะเป็นการยืดบริหารส่วนแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิมือทั้งสองข้างกำประสานกันประมาณระดับลิ้นปี่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือเหยียดไปทางด้านซ้ายให้มากที่สุดโดยให้ลำตัวตรงหน้าตรงแขนตึงกลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับงอแขนทั้งสองข้างกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิมแต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือเหยียดไปทางด้านขวา ทำซ้ำเช่นเดิมแต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือเหยียดไปทางด้านหน้า ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับลดแขนลงให้มือทั้งสองข้างพักไว้บนศีรษะในลักษณะหงายมือ และค่อยๆลดมือลงมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่โดยเหยียดแขนไปทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าและด้านบนตามลำดับนับเป็นหนึ่งครั้งทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่ห้าเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนเป็นท่ากายบริหารบริเวณหัวไหล่ช่วยลดอาการแขนขัดและแก้ขัดแขนซึ่งมักพบได้บ่อย ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิลำตัวตรงยกศอกข้างซ้ายให้ตั้งฉากกับลำตัวโดยให้ฝ่ามือวางไว้แนบแก้มซ้ายมือข้างขวากุมใต้ศอกซ้ายที่ตั้งขึ้น ท่าบริหาร สูดลมหายใจให้ลึกที่สุดพร้อมกับใช้มือขวาที่กุมศอกดึงข้อศอกซ้ายมาทางแขนข้างขวาให้มากที่สุดพร้อมกับเกร็งข้อศอกซ้ายต้านมือขวาไว้ขณะดึงข้อศอกฝ่ามือข้างที่ตั้งข้อศอกจะถูกดึงให้ไล่ไปตามแนวคางกลั้นลมหายใจไว้สักครู่ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือให้กลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มทำซ้ำใหม่แต่เปลี่ยนเป็นยกศอกข้างขวาให้ตั้งฉากกับลำตัวโดยให้ฝ่ามือวางไว้แนบแก้มขวา มือข้างซ้ายกุมใต้ศอกขวาที่ตั้งขึ้น ทำซ้ำเช่นเดิม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่สลับซ้ายและขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่หกเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน แก้กล่อนหรือความเสื่อมและแก้เข่าขัดเป็นการบริหารบริเวณเข่าหลังเอว ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาทั้งสองข้างเท้าชิดกัน มือทั้งสองข้างไว้บริเวณหน้าขา หน้าตรงหลังตรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างนวดตั้งแต่ต้นขาต่อเนื่องไปจนถึงปลายเท้า ใช้มือจับปลายเท้าและก้มหน้าให้มากที่สุด กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับคลายมือจากปลายเท้า นวดจากข้อเท้ากลับขึ้นมาจนถึงต้นขาแล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำจนครบ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่เจ็ดเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้กล่อนปัตตคาตหรือภาวะอาการขัดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆอันเนื่องมาจากความเสื่อมจากการใช้งานผิดปกติของกล้ามเนื้อและเส้นเลือดภายใน และแก้เส้นมหาสนุกระงับ เป็นการบริหารส่วนอกและขาเป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่หก แต่ถ้าอยู่ในท่ายืนอาจใช้เพียงท่าที่เจ็ดเท่านั้น ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาข้างซ้ายให้เฉียงออกไปทางด้านซ้ายงอเข่าขวาให้ฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้าย กำมือทั้งสองข้างให้ขนานกันไว้ที่ระดับอก โดยให้ห่างจากอก ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับยื่นกำปั้นซ้ายเหยียดออกไปทางปลายเท้าซ้าย หันหน้าไปตามกำปั้นในลักษณะเล็งเป้าหมาย ดึงกำปั้นและศอกข้างขวาไปด้านหลังให้เต็มที่จนรู้สึกตึงสะบักและหลังกลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดขาขวาและกำปั้นขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่แปดเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนเป็นท่ากายบริหารส่วนแขนข้อมือและนิ้วมือแก้ลมในแขน ท่าเตรียม นั่งชันเข่าข้างซ้ายและเหยียดแขนข้างซ้ายออกไปข้างหน้าให้อยู่ในระดับเดียวกันกับหัวไหล่ โดยไม่พักมือไว้บนหัวเข่า ใช้มือข้างขวาจับนิ้วมือข้างซ้ายที่เหยียดออกไปให้ฝ่ามือตั้งขึ้น ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับออกแรงดันมือข้างซ้ายที่เหยียดออกไป ต้านกับการดึงปลายนิ้วข้างขวาเข้าหาตัว โดยแขนทั้งสองข้างเหยียดตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือที่จับไว้ กางนิ้วมือข้างซ้ายที่เหยียดออกไปให้เต็มที่ กรีดนิ้วหรือพับนิ้วมือลงทีละนิ้วจนครบ หักข้อมือลงและลดมือมาไว้ข้างลำตัว ทำซ้ำเช่นเดิมโดยเปลี่ยนเป็นนั่งชันเข่าขวาและเหยียดแขนขวา